สวัสดีครับ ผมโอมนะครับจากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับรถมือ สอง จำหน่ายโดยศูนย์บริการ Honda ครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอมจะพามาชมโชว์รูมที่โอมอยู่นะครับว่าในโชว์รูมโอมนะครับเขามีบริการอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับศูนย์บริการนะครับแผนก Body and Paint นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับบรรยากาศรอบๆโชว์รูมมือสองที่โอมอยู่นะครับตามโอมชมคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับโชว์รูมโอมนะครับจะอยู่บริเวณเส้นพัฒนาการนะครับถนนพัฒนาการอยู่บริเวณปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับใครที่นึกถนนพัฒนาการไม่ออกนะครับก็อยู่แถวแยกคลองตันครับตัดกับรามคำแหงก็จะเป็นเส้นเดียวกับเพชรบุรีตัดใหม่นะครับประตูน้ำแหละพอข้ามแยกคลองตันมาก็จะเป็นพัฒนาการนะครับอยู่ริมถนนใหญ่เลยปากซอย สามสิบ นะครับเห็นง่ายแน่นอนครับ ลูกค้าที่เข้ามานะครับจะมาชมรถเนี่ยสามารถจอดรถบริเวณด้านหน้าโชว์รูมโอมได้เลยนะครับมีที่จอดให้ลูกค้านะครับสะดวกสบายครับ เข้ามาที่โชว์รูมโอมนะครับในบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงนะครับของเราก็จะมีรถใหม่ป้ายแดงบริการด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเรามองบันไดขวามือนะครับ ของโอมเนี่ยจะอยู่บริเวณชั้นสองนะครับขึ้นบันไดขวามือมาได้เลยนะครับก็จะพบกับรถมือสองนะครับโชว์รูม Honda ของโอมครับ ครับในส่วนของแผนก service นะครับเขาก็จะมีคอมพิวเตอร์นะฮะเวลาลูกค้าเข้ามาเช็คนะครับการเข้าศูนย์ของประวัติรถที่จะซื้อนะครับผมก็จะพามา ดูที่คอมพิวเตอร์นะครับพวกนี้นะครับเป็นคอมของ service เขานะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้แน่นอนนะครับรถทุกคันเนี่ย เลขไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ
สวัสดีครับ ผมวิสิตครับแผนกบริการครับผม service ครับ ยินดีให้บริการครับผม อาจจะดีลงานกับทางคุณ โอมยุทธคานะครับ โดยการที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองนะครับ ทางเราก็จะสามารถดูประวัตินะฮะออนไลน์ของรถ Honda คันนั้นๆได้เลยนะครับผม อันนี้ทำให้เราการันตีมั่นใจได้ว่ารถที่ออกจากศูนย์เรา ไม่แท้แน่นอนครับ ไม่มีชนหนักครับผม
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับทางศูนย์เขาก็จะมี ห้องมุงรับรองลูกค้านะครับมีเก้าอี้นะครับโซฟาให้นั่งด้วยนะครับรวมถึงเครื่องดื่มชากาแฟนะครับมีทีวีมีคอมพิวเตอร์บริการลูกค้านะครับระหว่างรอครับ ขั้นตอนการตรวจเช็ครถก่อนที่จะนำมาขายเป็นมือสองนะครับของโอมเนี่ยเขาจะมีช่าง Honda นะครับที่ได้รับการอบรมนะครับจากทาง Honda Thailand เนี่ย มาตรวจเช็ครถนะครับสองร้อยรายการนะครับก่อนที่จะเอามาขายนะครับแล้วก็เรื่องรายการตรวจเช็คและปรับสภาพเนี่ยโอมสามารถเปิดดูที่ประวัตินะครับที่ศูนย์ Honda โอมให้ดูได้เลยนะครับทุกคันเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้นะครับรถทุกคันที่ออกไปเนี่ยผ่านมือช่างทุกคันนะครับ แล้วก็ของโอมนะครับมีศูนย์ Body and Paint นะครับเป็นการปรับสภาพสีรถ ให้ลูกค้าก่อนด้วยนะครับทุกคันเลยนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับรถที่ออกไปเนี่ยสวยแน่นอนทุกคันครับ หลังจากได้ชมโชว์รูมโอมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถมือสองใช้งานสักคันหนึ่งนะครับโอมก็ขอฝากแนะนำโชว์รูมโอมไว้ด้วยนะครับโอมเป็นตัวแทนจำหน่ายรถมือสองนะครับอย่างเป็นทางการจาก Honda ประเทศไทยนะครับ มีใบอนุญาตให้จำหน่ายรถได้นะครับ รถทุกคันนะฮะที่ขายผ่านโชว์รูมโอมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับเอกสารการโอนสิทธิ์นะครับโอนได้ทุกคันตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยนะฮะรถทุกคันเนี่ยผ่านการตรวจเช็คปรับสภาพจากช่าง Honda โดยตรงนะครับ รถมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานเนี่ยก็วิ่งไปเซ็นได้เลยนะครับทั้งที่บ้านที่ทำงานนอกจากขายแล้วมีบริการรับซื้อรถมือสองด้วยนะครับ ลูกค้าที่มีรถคันเดิมอยู่สามารถนำมาเทิร์นซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ในราคาสมเหตุสมผลครับ ติดต่อโอมนะครับตามเบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับหรือว่าเป็นไลน์ไลน์นะครับเป็นไลน์แอดนะฮะ แอท Honda Used Car มีเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อ Honda Used Car Thailand เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำรถไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โชว์รูมสวัสดีครับ